เป็นไปตามนัดนะ เพราะตอนแรกเราก็ลุ้นอยู่ว่าจะเทหรือไม่เท คนที่บอกจะออกมาเปิดข้อมูลก็คือทนายอนันต์ชัยชัยเดช
ใช่ครับทนายกระดูกเหล็ก
ทนายกระดูกเหล็กท่านนี้แหละค่ะนี่ภาพก่อนที่จะออกมาให้สัมภาษณ์เลยนะที่ปปช.ปรากฏว่าปรากฏตัวจริงๆนะคะนำหนังสือเนี่ยเข้าไปยื่นเรื่องแต่ก่อนที่จะไปยื่นอันนี้คือภาพแค่ไปนั่งรอนะภาพตอนนี้แค่ไปนั่งรอพูดคุยอยู่ที่ปปช.สักพักหนึ่งเนี่ยที่บอกว่ายังไม่ยื่นเพราะรอคนหนึ่งอยู่เดี๋ยวฟังเพราะว่าทนายอนันต์ชัยออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อแบบนี้วันนี้รอเลยนะสื่อทุกสำนักเพราะว่าจะมีการแถลงเกี่ยวกับบิ๊กเซอร์ไพรส์และจะมีการเปิดตัวผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
ครับ
ซึ่งทางด้านของทนายอนันต์ชัยบอกว่าวันนี้นะคะนำมายื่นเรื่องเรียบร้อยเพราะว่าเตรียมหลักฐานไว้หมดแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยก็เคยเฉลยอยู่ในโพสต์ทาง Facebook ของตัวเองว่าสิ่งที่ทำวันนี้คือการเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว
ใช่เคยพูด
ซึ่งดวงดาวที่ว่าหมายถึงดาวบนบ่าของตำรวจ
โอ
แย้ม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 ไว้แบบนี้
้ แต่ตำรวจทุกคนมีดาวหมดนะ
นั่นสิคะจะสอยใคร
หอนบ่าเนี่ยสะเทือนทั้งองค์กรเลยเหรอ
นั่นสินะก็หลายคนก็จับตามองว่าหมายถึงเรื่องอะไร
ครับ
ส่วนประเด็นที่ก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมที่บิ๊กโจ๊กเคยออกมาบอกว่ายังไม่ได้แต่งตั้งทนายอนันต์ชัยเป็นทนายเลยนะเรื่องนี้ทนายอนันต์ชัยบอกว่าแต่พฤติการทั้งการเข้ามาขอคำปรึกษาให้ช่วยเหลือเรื่องคดีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวตำรวจทั้งหมดที่มีบิ๊กโจ๊กนั่งมีลูกน้อง8คนที่ถูกดำเนินคดีอยู่ด้านหลังอันนั้นก็ชัดแล้วค่ะว่าตนเองเนี่ยให้ความช่วยเหลือเรื่องคดีความเรียบร้อยนะคะแต่ที่มีการบอกว่าตัวเองไม่ใช่ทนายคดีนี้ก็เพราะว่ามีคนคนหนึ่งค่ะเป็นคนที่อยู่ในรัฐบาลปัจจุบันสั่งให้ยุติเรื่องนี้
อ๋อก็แสดงว่ามีคนที่สั่งบิ๊กโจ๊กได้ บิ๊กโจ๊กในตอนนี้ท่านเป็นรองผบ.ตร.ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าถามเรื่องของการสั่งได้ก็น่าจะเป็นอันหนึ่งผู้บังคับบัญชาผบ.ตร.แล้วมีใครสูงกว่าผบ.ตร.ไหมที่จะสั่งบิ๊กโจ๊กได้นี่ผมไม่แน่ใจคุณผู้ชมอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้เหมือนกันนะแต่ทีนี้เนี่ยเอาพอทนายอนันต์ชัยพูดแบบนี้ปุ๊บโอเคพอเหมือนกับมีคำสั่งเบรกมา
ค่ะ
หยุดไม่ให้ทนายอนันต์ชัยเนี่ยมาทำคดีให้แต่ไม่เป็นไรครับเรื่องคดีบิ๊กโจ๊กไม่ทำก็ได้แต่วันนี้ที่มาเนี่ยมันจะกลายเป็นอีกคดีหนึ่งนะครับเพราะว่าจะมาเดินหน้า เปิด Big Surprise ตามที่เคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ใช้คำว่าตอนนี้เปลี่ยนฮ่องเต้แล้วนะครับจากเดิมพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ ตอนนี้ฮ่องเต้คือคนที่จะแถลงข่าวหมายความว่าก่อนหน้านี้คนก็จะจับภาพว่าตอนแรกคนที่น่าจะเปิดหน้าชนคือบิ๊กโจ๊กใช่ไหม
ที่รออยู่เนี่ย ค่ะ
ไม่เป็นไรคนที่เปลี่ยนใหม่ที่จะมาอยู่กับทนายอนันต์ชัยคุณผู้ชมเดี๋ยวอย่าเพิ่งกระพริบตานะครับรอก่อนว่าใครจะมายืนประกบด้วยหรือว่าใครจะหลุดหรือว่าใครจะมาเป็นฮ่องเต้ที่ยืนคู่กับทนายอนันต์ชัยครับ
มีคนในรัฐบาลครับ ใหญ่มาก ฮะ ผมรู้นะเป็นใครแต่ผมไม่เกลียดคุณ มาบอกบิ๊กโจ๊กว่าไม่ให้ผมสัมภาษณ์ ไม่ใช่ตำรวจนะครับไม่ใช่บิ๊กต่อด้วย แล้วให้หยุด คุณทำคุณห้ามคนอื่นได้คุณห้ามบิ๊กโจ๊กได้แต่คุณห้ามอนันตชัยไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าคุณไม่ได้เป็นพ่อผมถ้าวันนั้น คุณไม่โทรมาหาบิ๊กโจ๊ก แล้วมาห้ามผม เหตุการณ์วันนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น นี่คือปฐมบท ฮ่องเต้เปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนจากสุรเชษฐ์หักพาน เป็นผู้ใหญ่ที่จะมานี่แหละครับ
อ้าวนี่ก็ยังไม่ได้เปิดหน้าฮ่องเต้ คนใหม่ถูกไหม
ค่ะ
และที่มีทนายคนหนึ่งที่ออกมาบอกว่าทนายอนันต์ชัยได้รับค่าจ้างการทำคดีนี้10 ล้านบาทโอ้โห เยอะจังคดีหนึ่งคดีได้10 ล้านจริงเหรอตอนนี้ได้มา5 ล้านยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะครับเพราะทุกวันนี้เนี่ยยังไม่ได้รับเงินสักบาทเลยสาบานเลยนะครับว่าถ้ารับเงินจริงขอให้โอ้โหนี่ฟ้าผ่าตายเลยนะ
นะก็ยืนยันแบบนี้นะคะรวมถึงเดี๋ยวจะเดินหน้าฟ้องหมิ่นประมาทด้วยคนที่มากล่าวหาเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยว่ารับเงินบางนู่นนี่นั่นบางที่ทำให้ตนเองเสื่อมเสียชื่อเสียงซึ่งอุบมาว่าคนที่ถูกฟ้องร้องหมิ่นประมาทตามข้อมูลมีทั้งคนที่เป็นทนายและสื่อบางสำนักด้วยนะคะ
ทีนี้เราก็เล่ากันไปในระหว่างที่ทนายอนันต์ชัยให้สัมภาษณ์กับสื่อเพื่อรอ
ฮ่องเต้
การมาถึงฮ่องเต้แทนในที่สุด
ลองปัง
ฮ่องเต้มาโอเนียนจะพอเสียงไห้ไม่ใช่ฮ่องเต้
เพลงอะไรอะต้อนรับต้อนรับ
มาแล้วมาแล้วมา นี่กวักมือเรียกหน่อยมาเร็วมาทุกคนมารอต้อนรับฮ่องเต้หน่อย ทุกคนเริ่มถ่ายภาพเอ๊ะอ้าวเอ๊ะเดี๋ยว
นี่
เฮ้ย
จับเข็มขัดหนึ่งข้างแล้วโบกมืออย่างนี้
เดี๋ยวนะนี่
นี่คือฮ่องเต้ในวันนี้
อ้าว อ๋อเหรอสรุปนี่คือฮ่องเต้ที่จะมาแถลงข่าวคู่กับทนายอนันต์ชัยคือพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์อดีตผบตร.สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกมือด้วยอย่างนี้ด้วยคุณผู้ชมอ่ะ
ค่ะ
เขาทักทายสื่อทีนี้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์มาเสร็จสับเรียบร้อยสิ่งที่เราอยากจะรู้คืออะไรทำไมถึงมาฟ้องนายกกับอีกกตร.อีก9คนรวมทั้งหมด10คน เนื่องจากว่า พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์บอกก็การแต่งตั้งผบตร.เนี่ยไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์เรื่องอาวุโส เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันคือเสี่ยงที่จะผิดกฎหมายผิดกับรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำคุณผู้ชมครับทีนี้กลายเป็นว่าเอา ก็เหตุผลนะมันจริงๆการเลือกการแต่งตั้งผบตร.อาจจะมีหลายเหตุผลแต่ว่าในมุมของคนพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์บอกว่าก็บิ๊กต่อเนี่ยท่านไม่มีผลงานด้านการสืบสวนสอบสวนถ้าเทียบกับบรรดาทั้งหมดแล้วเนี่ยตรงนี้อาจจะด้อยกว่าคนอื่นอันนี้ในมุมของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ในมุมของกตร.มุมของนายกอาจจะไม่ได้มองแบบนี้ก็ได้ครับ
ผมกล้ารับประกันเลยว่าไม่มี นะครับ ไม่มีนะฮะ ถึงจะมียังไงคนรับราชการ 20 กว่าปีมันก็สู้ 30 กว่าปีไม่ได้หรอกเดี๋ยวต่อไปสัก1 เดือน 2 เดือนพี่น้องประชาชนก็จะเห็นผล นะครับว่าเมื่อคนทำงานไม่เป็นมาบริหารแล้วพี่น้องประชาชนจะเดือดร้อนนะ
แต่เท่าที่มีรายงานนะคือเหมือนกับในวันที่มีการแต่งตั้งผบ.ตร.เนี่ยคือตัวของนายกเนี่ยเป็นคนเสนอชื่อบิ๊กต่อ
อืม ค่ะ
ทีนี้ก็ให้มีการโหวตกันโหวตตัวนายกเองอ่ะ ไม่ได้โหวตเห็นชอบนะแต่งดออกเสียงแต่เข้าใจว่าก็ต้องรับผิดชอบแหละเพราะในฐานะที่นายกก็ถือว่าใหญ่สุดตรงนั้นแล้วก็
งดออกเสียงใช่ ค่ะ
ต่อให้ไม่ได้โหวตเห็นชอบแต่งดออกเสียงก็เท่ากับเห็นด้วย อะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีเพราะว่ามันมีกตร.คนที่มาเป็นคณะกรรมการข้าราชการตำรวจตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็จะมาจากหลายสาย
อืม ค่ะ ค่ะใช่
ตัวของอดีตผบ.ตร.พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ก็เป็นหนึ่งในองค์ประชุมตรงนี้ด้วย
ค่ะ
นายกเป็นประธานมีพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์มีกตร.ผู้ทรงคุณวุฒิ
ค่ะ
ด้านอื่นๆเพราะฉะนั้นรวมทั้งหมด10 คนที่ถูกฟ้องใช่ไหม
ใช่ในเอกสารที่รวบรวมไปให้ปปช.
ถูก ส่งเรื่อง ปปช. 10 คนด้วยกัน
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยก็หลังจากนี้ก็คือส่งเรื่องไปเรียบร้อยเดี๋ยวรอปปช.เนี่ย
อืม
ดูซิว่าจะรับเรื่องหรือจะรับลูกอย่างนี้ตรงเนี้ยยังไงบ้าง
ค่ะ
ผมว่าก็จะเป็นเคสที่แบบก็ไม่ค่อยได้เห็นกับการทำหน้าที่ของนายกแล้วก็ถูกมาฟ้องทีหลังจริงๆแล้วตัวท่านนายกค่อนข้างจะกังวล
อา
ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเหมือนกันนะว่าเอ๊ะมันอาจจะมันมีความสุ่มเสี่ยงที่จะมีคนมาฟ้องเพียงแต่ว่าเรื่องนี้มันพลิกนิดเดียวตรงที่ว่า
อา
เราก็คิดว่าคนที่เป็นแคนดิเดตจะเปิดหน้าเพื่อฟ้องเองไม่ใช่
อืม ค่ะ
คนที่มาฟ้องคือกลายเป็นอดีตผบ.ตร.อย่างพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ไม่ใช่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์
ค่ะ เสรีพิศุทธ์ <chuckles>
ที่มาฟ้องท่านไม่เกี่ยวดำรงศักดิ์ท่านไม่เกี่ยวนะครับนี่พลตำรวจเสรีพิศุทธ์เป็นคนมาฟ้อง
ใช่ค่ะ ใช่
ทีนี้พอพลตำรวจเสรีพิศุทธ์มาเปิดหน้าชน ท่านสนิทกับใครในแคนดิเดต4 คนไหม
เนี่ยคือมีนักข่าวถามเหมือนกันหรือว่าจริงๆแล้วสิ่งที่พลตำรวจเสรีพิศุทธ์ต้องการคือต้องการให้บิ๊กรอยซึ่งเป็นอาวุโสลำดับหนึ่งอะมาต่อสู้แทนเหรอเอาว่าอย่างนั้นเถอะนักข่าวถามแต่ทางด้านพลตำรวจเสรีพิศุทธ์บอกไม่ใช่สิ่งที่ท่านต้องทำก็คือเพื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่แหละว่าทุกอย่างเนี่ยควรจะถูกเลือกตามลำดับอาวุโสให้มันเป็นระบบ เพราะขนาดบิ๊กรอยจริงๆท่านควรจะออกมาสู้แต่ท่านยังเงียบเลย
ท่านไม่สู้ใช่ไหม
ท่านไม่สู้นะแต่ว่า
ท่านเงียบ
พลตำรวจเสรีพิศุทธ์บอกว่าควรจะเลือกตามลำดับอาวุโสไม่งั้นมันจะวุ่นวายเนี่ยใจความแบบนี้
แต่จริงๆเท่าที่ดูเนี่ย ทุกคนก็ดูรักกันดีเนาะ
ดูไม่มีปัญหาอะไรนะ
บนโต๊ะอาหารเนี่ย มันมีภาพไม่ว่าจะเป็นภาพบิ๊กโจ๊กกอดกับบิ๊กต่อก่อนหน้านี้ใช่ไหมที่ไปเคลียร์กันที่เมืองทองอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ห้องทำงานของบิ๊กต่อก่อนหน้านี้กอดเอวกันนัดกินข้าวกันเคลียร์ใจกัน1
กอดเอวเลย <chuckles>
ชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นคุณผู้ชมมันก็มีการแบ่งงานกัน
ค่ะ
ทุกอย่างก็ดูเรียบร้อยดีดูไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับทีนี้กลายเป็นว่าอ้าวถ้าหากว่า คำถามผมว่านะคนก็จะต้องคิดว่าแล้วพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เนี่ย ท่านเดือดร้อน หรอ
อืม
ท่านเดือดร้อนแทนใคร
อา
ท่านเดือดร้อนแทนใครในบรรดา4
ค่ะ
คนนี้ใครควรจะต้องเดือดร้อนบ้างกับการที่ไม่ได้เป็นผบ.ตร.
ถ้าเราตัดว่า4คนอาตัด บิ๊กต่อออกเพราะคนนี้ไม่เดือดร้อนอยู่แล้ว
ค่ะ
ท่านได้เป็นผบ.ตร.ก็จะเหลือ3ท่านแต่ผมไม่อยากคิดเลยนะว่าทั้ง3ท่านเนี่ยจะเดือดร้อนอะไรด้วยก็หมายความว่าคือตอนนี้ภาพขององค์กรตำรวจเนี่ยก็ดูรักกันดีดูสามัคคีกันดีแล้วก็ดู
ไปได้ดีนะ
ช่วยกันทำงานใช่ไหมครับเราก็มันก็ไม่น่าจะมีอะไรเบื้องหลังหรือเปล่าแต่พอไปคิดถึงสิ่งที่ทนายเดชาบอกเนี่ยต่อหน้าก็หวานเจี๊ยบใช่ไหมแต่ว่าลับหลังแทงกันเละมันก็อาจจะเป็นไปตามนั้นหรือไม่
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการแถลงอะไรเพิ่มเติมไหมหรือว่ายื่นแล้วก็จบเลย
คือหลังจากที่ยื่นแล้วเนี่ยปรากฏว่าทางด้านทนายอนันต์ชัยบอกมีต่อรอเลยตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลค่ะทนายอนันต์ชัยเนี่ยให้สัมภาษณ์หลังจากที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เนี่ยกลับไปแล้วทนายอนันต์ชัยบอกว่าหลังจากนี้จะดำเนินคดีร้องในเรื่องมาตรา 112
112
ไปเกี่ยวอะไร
ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 อันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องสถาบันแล้วนะ
ใช่ค่ะก็คือกรณีที่ว่าหลังจากที่มีการเคาะรายชื่อบิ๊กต่อใช่ไหมคะแล้วนายกเป็นคนเสนอชื่อเนี้ยขึ้นโปรดเกล้าพูดง่ายๆก็คือเหมือนมีการเสนอสิ่งที่ผิดกฎหมายตั้งแต่แรกอะเอาไปให้ท่านโปรดเกล้าเข้าข่ายผิดมาตรา
ครับ
112
โอ้โหนี่ไปกันอีกหนึ่งประเด็นแล้วนะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราอาจจะต้อง รอฟังหรือว่าดูปฏิกิริยาจากทางนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะว่าท่านก็ค่อนข้างระมัดระวังตัวในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูซิว่าทั้งหมดที่เกี่ยวข้องวันนี้พอมีการมาร้องมายื่นให้เรื่องปปช.ไปตรวจสอบแล้วเนี่ยแล้วในองค์กรตำรวจ จะมีการคุยกันยังไงบ้างตัวของผบ.ตร.บิ๊กต่อเองกับบรรดารองผบ.ตร.ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยจะมีการคุยหรือมองประเด็นนี้ยังไงกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ